สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงการ์ดี้ดี๊ด๊าค่ะวินาการ์ดี้พามาดีดากันที่งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2556 ค่ะ แล้ววินาการดี้ก็มีประเด็นมาถามเหล่าบรรดาน้องๆนักเรียนที่มางานนี้นะคะเพราะพวกเขาเนี่ยจะมีความเห็นอย่างไรกับคำพูดที่ว่าทำไมเด็กไทยถึงโง่ ถ้าพร้อมแล้วตามการ์ดี้มาเลยค่ะตามมา งานวันนี้เป็นไงบ้างมาทำไมเนี่ย
เดินเล่นชิวๆตามภาษาคนโสดอะไร
จริงปะเนี่ย
โสดเสมอเมื่อเจอคนสวยครับ
ส่วนตัวแล้วชอบเรียนวิชาอะไรบ้าง
คำนวณครับแคลครับ
เทอร์โมไดนามิก
หนูเรียนได้หมดค่ะ หนูเข้าใจได้หมดค่ะ
ส่วนตัวแล้วเราเคยเรียนพิเศษปะ
ไม่ได้เรียนค่ะ ไม่เคยค่ะ
ไม่ได้เรียนค่ะ
คิดว่าต้องเรียนปะมันจำเป็นปะ
จำเป็นนะพี่ เพราะว่าเราจะได้เสริมสร้างทางพัฒนาการหลาย ๆ อย่างอะ
ไม่จำเป็นนะคะแล้วแต่ถ้าเราขยันเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องแบบไปเสียเงินเรียนพิเศษอย่างเงี้ย
โรงเรียนเราก็มีให้เรียนแล้วไงมันอยู่ที่เราอะถ้าเราตั้งใจเรียน
มันเป็นการหาความรู้เพิ่มเปล่า
การเรียนพิเศษมันก็แบบเสริมจากในโรงเรียนอยู่แล้วอะ
ตอนนี้ครับมีข่าวว่าเด็กไทยกำลังโง่ลงคิดว่าจริงปะ
ไม่จริงครับ ไม่ครับ ไม่โง่ครับ
เป็นบางคนมากกว่าค่ะ
ไม่จริงค่ะ
ไม่โง่หรอกหนูว่ามันแล้วแต่คนมากกว่า
ไม่จริงครับ
อาจจะไม่ถึงก็โง่แต่ขี้เกียจขึ้น
ไม่จริงครับ
ก็นิดนึงนะคะ ค่ะหนูก็โง่ค่ะ
ก็นิดหน่อยค่ะ
โง่ลงโง่ลง
ก็จริงครับ
ไม่จริงค่ะหนูก็ฉลาดอะก็สอบได้ที่หนึ่งนะ
โง่จริงไม่ค่อยมุ่งแต่เรียน มุ่งแต่เซ็ก
ติดโซเชียล
จริงพี่โง่จริงกินเหล้าดูบุหรี่เล่นเกม
หนีเที่ยวค่ะไม่ค่อยเข้าเรียน
เด็กไทยแค่ไม่ขยันเฉยๆครับ ถ้าเด็กไทยทุกคนขยันโอ้ยนักวิทยาศาสตร์ไปแล้วครับ
เทคโนโลยีเข้ามาเด็กรู้สึกขี้เกียจ
ผมว่าเด็กไทยทำได้ทุกอย่างครับเว้นข้อสอบครับ
แล้วแต่แบบความขยันของแต่ละคนอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ขยันเขาก็โง่ไงค่ะ
เด็กไทยโง่ลงเพราะเทคโนโลยี
เด็กผู้ชายในไลน์เฟซอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
social network เทคโนโลยีอะไรมันก้าวหน้าขึ้นเด็กไทยก็ไม่ค่อยคิดยิ่งมีแท็บเล็ตอะไรอย่างนี้ด้วยยิ่งแบบไม่ต้องคิดเลยแค่ search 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 ก็เจอแล้ว
หน้าคุ้นๆค่ะหล่อ
เกิดมาก็มี iPad กันแล้วอ่ะ
คนเราไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะได้มีการเลี้ยงดูมาดีก็ได้ บางคนอาจจะแบบมีทุนมาให้พ่อแม่ได้ส่งเสีย
เพราะโซเชียลค่ะทำให้เด็กไทยเปลี่ยนไปแล้วก็โง่ค่ะ เหมือนหมกมุ่นเรื่องที่ไม่ใช่การเรียนอ่ะ
เราอะคิดตัวเองโง่ปะ
ไม่โง่แต่ไม่ฉลาด
ความรู้เต็มหัว
คิดว่ายิ่งเรียนยิ่งโง่ครับ
หัวปานกลางพอตัวค่ะ
ไม่หนูไม่โง่
เราก็ไม่ได้เก่งหรอกคนอื่น บางคนอาจจะฉลาดกว่าเราตั้งเยอะเนี่ย
หนูไม่โง่นะแต่ฟันหนูห่างมากลูก หนูเป็นจอดหนูเป็นกระต่าย
ไม่นะพี่ หนูเก่งพอตัวหนูไม่
พอตัวคือสมองก็ไม่โง่แต่ว่าความสวยโง่มากเลยไม่ค่อยมี
ไม่โง่ครับ
ไม่โง่แต่เป็นเหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้วรอเติมน้ำอยู่ตลอดเวลา
ไม่โง่ครับ ถ้าตั้งใจก็ทำได้ครับ
หนูก็ไม่ค่อยโง่อะค่ะ เพราะหนูก็เรียนโอเคอะค่ะ เพราะหนูโง่ค่ะ หนูเลยจะมางานนี้มาศึกษาความรู้ โง่ค่ะ เมื่อก่อนเกรด4ทุกวิชาเดี๋ยวนี้ขอข้ามเส้นก็พอ
อุ้ยไฟต่ำมาก
ไม่ตั้งใจเรียนเล่นแต่โทรศัพท์มือถือวันๆ
แล้วเราคิดว่าตัวเองโง่ลงมา
เหมือนเดิมนะผมโง่มาตั้งแต่เกิดแล้ว
อยากให้ฝากถึงผู้ใหญ่ในบ้านเราให้ส่งเสริมเด็กไทยนิดนึง
ควรปฏิรูปการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพราะมันดูได้กว่าชาติอื่นๆ เด็กไทยถึงได้เป็นอย่างนี้ทุกวันนี้ครับ
อย่าให้ลูกหมกมุ่นกับเรื่องโลกออนไลน์มากนะคะแบบว่าให้ลูกอ่านหนังสือบ้าง
อย่าคิดว่าลูกคุณออกมาจากบ้านทุกวันคือไปเรียนไม่ใช่นะคะแวะค่ะ
อาจ หนังสือเยอะค้นคว้าด้วยตัวเองครับไม่ติดโซเชียลจนเกินไปอะไรอย่างนี้
ตอบดีมาหน้าเลยอ่ะ
ก็สนใจลูกหลานให้มากขึ้นให้เวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้โอกาสเด็กอย่าคิดว่าเด็กทำในสิ่งที่พวกคุณคิด ไม่ได้ เด็กก็ทำได้เหมือนกันค่ะ
ให้เปิดใจนะคะ เปิดใจความฟังความคิดเด็ก
ก็แบบฟังกันมั่งถามมั่งว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร บางทีเรื่องที่ผู้ใหญ่อ่านว่าเราทำไม่ได้เราอาจจะทำได้ก็ได้ค่ะ
ใครกันหน้ามากเลยเนาะ
จัดกิจกรรมที่เด็กไทยเขาสนใจกันอะไรอย่างนี้ เด็กไทยจะได้มีความกล้าแสดงออกมากขึ้น
ไม่ตอบดีมาเขินเนี่ย
มันตอบหมดแล้ว
และนี่ก็เป็นความคิดเห็นทั้งหมดของเหล่าบรรดาน้องๆนักเรียนที่มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะจริงๆแล้วเนี่ยเด็กไทยยังไม่ได้โง่นะคะ แต่ขอให้ผู้ใหญ่ในสังคมไทยอ่ะให้โอกาสเด็กไทยได้พิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองมีความสามารถ การ์ดี้เชื่อว่าเด็กไทยเนี่ยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของการ์ดี้แล้วพบกันใหม่ทุกวันพฤหัสบดีเวลาเดิมกับรายการคอมเมนต์และช่วงการ์ดี้ดีดาค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย